อย่าให้ความหวังเรื่องความสันติสุขทำให้เราลืมความเป็นจริงที่โหดร้ายบนแนวหน้านี่คือสิ่งที่หลายคนมักมองไม่เห็น แต่สิ่งที่บ่งชี้ชัดคือหากเราไม่รู้จักรับมือกับสถานการณ์อย่างถูกวิธีมันอาจนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่อาจแก้ไขได้เรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อที่อาจสร้างความขัดแย้งในความคิดหลายคนอาจมองว่าการเจรจายืดหยุ่นและการใช้กำลังอย่างรุนแรงเป็นทางออกที่สมเหตุสมผลแต่จากมุมมองของอดีตนักรบที่เคยผ่านสนามรบมาแล้วอย่างนายกรกฎเกตแก้วกลับชี้ให้เห็นว่าการทำตามคำสั่งของรัฐมนตรีกลาโหม ในแนวหน้าจะนำมาซึ่งความอันตราย ย่ออย่างมากและนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในปฏิบัติการของกองทัพไทย นายกรกฎได้เน้นย้ำว่า2แนวทางแรกคือการเจรจาและการยิงขู่อาจดูเป็นแนวทางที่ดูมีความสมดุลและเป็นไปตามแนวทางของการเจรจาในระดับเบื้องต้น แต่ในทางปฏิบัติแล้วกลับกลายเป็นแนวทางที่อาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและความรุนแรงเพิ่มขึ้น เนื่องจากเมื่อเรายิงขู่ไปฝ่ายเขมรอาจไม่แสดงอาการกลัวหรือสะท้อนความกลัวออกมาแต่กลับพร้อมที่จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงสูงสุดเช่นการยิงหัวซึ่งนั่นคือความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้ามได้ สำหรับทหารบนแนวหน้าที่ต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่รุนแรงนายกรกฎได้ย้ำอย่างหนักแน่นว่าควรตระหนักรู้ไว้เสมอว่าการยิงขู่ในสถานการณ์จริงเป็นอันตรายและไม่ใช่กลยุทธ์ที่เหมาะสม เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ฝ่ายเขมรตอบโต้ด้วยความรุนแรงและเปิดฉากยิงการตอบสนองที่รวดเร็วและถูกต้องตามสัญชาตญาณเป็นสิ่งสำคัญซึ่งถ้าทุกคนเชื่อในความรู้ของตัวเองและใช้ความกล้าหาญในการป้องกันตัว สิ่งนั้นอาจสามารถช่วยให้รอดพ้นจากอันตรายได้มากขึ้น สุดท้ายนายกรกฎได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมและยุทธศาสตร์ของกองทัพไทย ที่สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเขาย้ำว่าการปฏิเสธการยิงขู่และให้เน้นยิงตรงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะในสนามรบความเร็วและความแม่นยำคือสิ่งที่กลายเป็นตัวแปรสำคัญมากที่สุด คำถามคือแล้วเราจะเลือกแนวทางไหนกันแน่การรักษาสันติภาพด้วยการเจรจาอาจฟังดูดีแต่หากฝ่ายตรงข้ามไม่จริงใจและพร้อมใช้ความรุนแรงการยืนหยัดด้วยความเข้มแข็งและความกล้าหาญในการป้องกันตัวอาจเป็นทางเลือกเดียวที่ทำให้เรายืนหยัดอยู่ในแนวหน้าได้จริงๆพี่น้องทหารไทยในแนวหน้าคิดว่าอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่กับแนวทางที่นายกรกฎเสนอมานี้หรือคุณมองว่ามีทางอื่น ที่ดีกว่านี้ มาร่วมแสดงความเห็นกันได้เลยเพราะโลกนี้ไม่ได้มีคำตอบเดียวเสมอไป